นะครับนะครับ มีกิจกรรมร่วมกัน อยู่ด้วยกัน นะครับมีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุข คือคนหักกันแพงกันกันวะ เนาะครับสวัสดีครับเอาสักนี้ละครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ลากลับแล้วนะคะ ลากลับนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ขอลากลับนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลากันจะมาเปิดอยู่ครับ มีเวลาที่เขาเปิดครับกลับแล้วครับ
เปตองก็กำลังแข่งกันอย่างดุเดือดนะคะส่วนนักกีฬาฟุตบอลนะคะก็พักนะคะ ครึ่งแรกเนาะ ตอนนี้นะคะซิดโดนลุมแล้วนะคะตอนนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนสนามก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตองก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปอยากตายก็ตายแล้วตอนนี้เพราะว่ามันตี เป้าปากอย่างเดียว
เอาสปอนเซอร์มาสนับสนุน
อาชีพตุ้มข่อยเนี่ยไอ้
โอ้ กีฬาเปตองนี้ดูไม่ค่อยเป็นเลยนะ เราตัดสินยังไงดูไม่ค่อยเป็นเลยนะ อ๋อเขาต้องวัดแบบนั้นเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นตะกร้อนะคะ อ้าว ลุ้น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 นะคะ เตรียมรับให้ดี โอ้โหตะกร้อมันๆเลย
ทางเที่ยงก็จะมีกิจกรรมเยอะหน่อยนะ ตอนหนึ่งทุ่มถึงทุ่มหนึ่ง ก็อีกรายการหนึ่งนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอฟซีครับแม่ปอนะครับ ร้อยร้อยร้อยหนึ่ง ร้อย ร้อย
อ๋อ
ผู้ช่วยกองสมบัติสองร้อยบาทนะครับ ตอนนี้มีอัปเดตนะครับเรียนกิจกรรมก็ ไม่ออกมาไปแล้วตอนนี้ทำเกมขึ้นมาจากตัวสองให้แล้วหนึ่ง ตัวแตะตัว รับบอลไม่ได้ ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินพยายามให้ไป
โอ้โห
ตัดสินยาวนะครับแต่ผู้ตัดสินมองสู้ไปตัดสินพยายามจะ สินทำได้นะครับ ตอนนี้ มาเรียนที่ นะครับออกมาที่
นักกีฬา เอฟ ซี ก็น่าจะคุ้นๆหน้านะ เคยไปเตะที่ อ่า มาดูนะคะ น้องๆทำอะไรกันเนาะสองพี่น้องคู่นี้นะคะ น้องต้องทำอะไรลูก
หนูแกะ เออ อันนี้
เอ้า ลอกเอาทำไมล่ะลูก
งั้นหนูเอามาทาเล่น
ฮะ
หนูเอาอันนั้นอะมาทาแล้วก็ลอกออก
อ๋อ คิดว่าไปโดนอะไรมา
ไม่ได้โดนค่ะ
เหรอ มันมันเป็นอะไรนะลูก กาวบ่
ค่ะ
อ๋อ แล้วติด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 ทาทามือแล้วก็ลอกออกมาลูก
อืม
โอ้ มันเป็นกาวอะไรนะ
กาวธรรมดา
แล้วลอกออกแล้วมันขาวไหมลูก
อะไรขาวค่ะ
มือ
ฮึ มันก็ดึงขนเราออก
คือ อ๋อ ดึงขนออก แล้วมันไม่ยาวอีกบ่ลูกเวลามันขึ้นมาใหม่นะมันจะยาวไหม
ไม่รู้มาค่ะค่ะอันที่จริงมันลอกตรงนี้แล้ว
เห็น เออ เห็นเคยเห็นเขาบอกว่า เอาตอนนั้นน่ะเนาะ ตอนที่เป็นเด็กเนี่ย เขาบอกว่าเอาหินมาถูเนาะ ถูแล้วขนมันจะหลุดออกไง
ทำไง
ถู ถูนี่ ถูแขน ถูขานี่ ขนมันจะหลุดออก แล้วมันขึ้นมาใหม่เส้นใหญ่กว่าเดิมนะลูก
อืม
แล้วก็ยาวด้วย
อันนี้มันหลุดอีกแล้ว
เออเหมือนเราตัดผมน่ะเราตัดผมมันก็ยิ่งออกมาใหม่ก็ยิ่งยาวก็สวยแต่ว่าพวกแขนพวกขานี่เขาบอกว่าห้าม ห้ามโกนห้าม ตัดห้ามถูไม่งั้นมันจะยาว
หนูก็ หนูก็ไม่ได้โกนไม่ได้ตัดไม่ได้ถูไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะเพราะว่ามัน
ขนขาหนูจะเหมือนพ่อแล้วเนี่ย
อ๋อมันมีขนด้วยเหรอลูก
ขาหนูมีขน
อ๋ออย่าอย่าถูอย่าตัดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่มันจะเช่นใหญ่กว่าเดิม แล้วก็จะยาวกว่าเดิมด้วย มากินข้าวเที่ยงกันหรือยังลูก ไปตำส้มตำกินกันปะ
เหรอ
เอาส้มตำมาตำ เดี๋ยวช่วย
หนูลอกเองก็เป็นแล้ว
เออ ช่วยล็อกให้น้องหน่อย
ทำอะไรนะน้องตอง ทำอะไร
เก้า
ก็แหละ
โลก
อืมพากันกลับมาแล้วนะคะ
ไหนว้าย เป็นตัวอะไรลอกคราบ อะไรมาทา กาว กาวลาเทค
อืมเก้าผสมแป้ง
ก็ยังว่าเขาเล่นอะไรกัน
แต่ก่อนหนูก็ชอบลอก
ว้ายกำลังลอกคราบ เอามาทาเพื่อลอกเฉยๆเนี่ยเหรอ
อืม
สนุกใช่ไหม
อืม
จ้าที่
จ้า
เออทำไมอ้าหน่อยก็ได้ปากอะขี้เกียจเปิดปากจังเลย
ป้าป้าเคยทำเหรอ ไม่เคย
เคยแต่ ไม่ได้ทำหรอกแต่ว่ามือมันเปื้อนกาวนั่นแหละแล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่แต่ว่า
ก็เลยลอก
ไม่ได้เอาตั้งใจลอกแบบนี้แหละ
เป็นหนูตั้งใจ
ทีละวันลอกลอก
โอ้โห
เออเอาเสื้อไปซ่อมไปแก้กันไหมเสื้อสีขาวอะ
โอเค
รีบไปได้รีบมาไปปะ
เต็มเลย
ลอกคราบน้องตอง
จะหาเรื่องให้แม่ดาเก็บกว่านี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ปลิวไปกับลม ส่วนเด็กๆตำส้มตำเขาบอกว่าเขาไม่หิว
อ๋อ
หนูกินแล้ว
อ๋ออิ่มแล้ว
ไม่
นี่นะ เอฟ ซี เด็กหาเรื่องเล่นนะไปซื้อกาวลาเท็กซ์เอามาทาแล้วก็เอามาลอก
ไม่ได้ซื้อนะ
เราไม่ได้ซื้อเหรอ มือมันจะได้ขาวๆใช่ไหมเวลาลอกแล้วอะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ลอกแล้วมันสนุกเฉยๆ
อืม
แต่ก่อนหนูก็เหมือนป้านั่นแหละ แต่